โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของนะครับผม ของที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับผม ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นของแท้นะจริงๆไม่ใช่นะอันนี้เป็นงานจีนนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันเกินไปมากนะคือแบบ ก๊อปโลโก้บันไดมาเลยอะ <laughs> โอ้โห ก็เอาง่ายๆอันนี้คืองานจีนระดับสูงสุดนะครับผมก็คือแบบเกรดแบบ สูงสุดเลยอะ ก็ อันนี้ผมได้มา200นะครับผม <laughs> โอ้ยเท่าเอสเลยนะ ดูจากกล่องน่าจะโอเคนะผมคิดว่างานสวยนะ ทำไมงานถูกๆมันชอบแบบสวยวะทำไมผมซื้อแบบตาเหี่ยวเห็นปะที่รีวิวไปคลิปที่แล้วเนี่ยมันไม่สวยเลยวะ อ่ะ โอเคมาแกะกันเลยนะครับผม กล่องก็โอเคนะ ในตัวกล่องก็เป็นกล่องเปล่าๆเลยนะ รายละเอียดทำดีมากนะเกินราคา200เลยแล้วเนี่ย <laughs> รอบนี้กล่องดีนะ ผมคิดว่าน่าจะส่งมาแบบเขาเรียกว่าอะไรส่งมาแบบไอเอสรัฐ ไอร้านที่ผมซื้อเอสรอบแรกอะโยนมาจากจีนแล้วลงหน้าบ้านผม <laughs> โอ้ย โอเคครับ ตัวนี้น่าจะตั้งได้ไหม ตั้งได้ เอาล่วงอีกแล้วของล่วงอีกแล้ว ทำไมของมันชอบร่วงเอ่ย นี่ไงใส่ตรงนี้ไหมใส่ตรงไหนวะ ไม่รู้ด้วยแล้วนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใส่ตรงไหนนะ เป็นมัลโก้นะครับผมอันนี้ ชิ้นส่วนน้อยมากนะ ให้ดูดีเทลก่อน แล้วก็ฐานตั้ง ตัวนี้ผมคิดว่าของแท้เคยเห็นแล้วนะครับผม สีไฟของแท้จะสวยกว่านี้มันต้องสวยกว่าอยู่ละ อันนี้ทำได้ถือว่าโอเคถามว่าคุ้มกับ200ไหม <laughs> คุ้มนะครับผมแต่ว่า ผมลืมบอกในทุกๆคลิปก่อนที่รีวิวตั้งแต่ S อะตั้งแต่รีวิว S อะว่า คือของมันถูกก็จริงนะแต่ผมรอประมาณเดือนครึ่งอะ <laughs> เดือนครึ่งครับผมรอจนลืมไปเลยว่าผมซื้อเหรอวะ <laughs> เขาเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบนะครับผม อะไรดีวะต้องตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะเนี่ย ซื้อโมเดลชั่ววูบ <laughs> ชั่ววูบแค่เห็นปุ๊บก็กดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมนะ อันนี้เป็นมัลโก้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มประกอบใส่ฐานเลย โอ้มันเล็กว่ะเดี๋ยวผมไปประกอบหลังกล้องนะเดี๋ยวตัดกลับมา โอเคครับผมกลับมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้กันเลยปึ๊บอ้าวใส่กับด้าน โอเคน่าจะประมาณนี้ โอ้โหสวยเลยนะ ถือว่าโอเคเลย โอเคโอเคผมชอบอยู่ เดี๋ยวให้ดูดีเทลใกล้ๆดีกว่า เสียงผมอาจจะแปลกๆนะเป็นหวัดนะครับผมผมเอาโมเดลมารีวิวแบบทีเดียวแบบประมาณ 7-8 ตัว ฝุ่นเต็มห้องเลยนะครับผมนะ โอเค นี่ให้ดู ใกล้ๆ ให้ดูหน้าใกล้ๆเผื่อใครอยากเห็น โอเคไหม ไฟข้างล่างถือว่าโอเคนะ ตัวฐานก็จะเขียนว่ามัลโก้เนาะใช่ไหมนี่เห็นไหม เป็นสีขาวมองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า มันมีสีขาวแบบเป็น แหลมๆทิ่มๆๆขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้มองไม่ค่อยชัดน่าจะพอแบบ มองลางๆเห็นอยู่ไหม ตัวนี้โอเคนะสำหรับผมโอเคนะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมเนาะ ก็อันนี้เป็นงานจีนเกรดสูงนะครับผม ก็ราคาอย่างที่ผมบอกไปนะ200กว่าบาทนะตัวนี้200กว่าบาทแต่ว่า S ที่ผมซื้อมา200ส่วนตาเหี่ยวเนี่ย500นะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมเนาะหลังจากจะจบคลิปเนี่ย หลังจากที่ผมพูดจบเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปให้ไปแบบรีวิวเป็นรูปนะครับผมให้ดูกันชัดๆนะเผื่อใครอยากเห็น สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม